วันนี้เราจะมาใช้ของกระโปกกระโปกนั่นก็คือสว่านอัจฉริยะ
ของกระโปงอะไรของมันวะ
ลุงแดงตัดต่อเป็นไม่ใช่เหรอ
ไหนลองใช้ดูสิครับ นี่เหยียบเล่นด้วย
เจ๋งอ่ะพี่แดง ไว้ไปทำที่บ้านเลย อยากจะคันเร่ง
เป็นไงครับหลังจากที่ได้ใช้อ่างล้างมืออัจฉริยะรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้สุดยอดมากครับ
ครับ
ใช้ดีใช้ดี
นะครับก็มี N นะครับ N เอาไว้ดึงนี่ครับแล้วก็มีสปริง นะครับ สปริงดึงกลับเอาไว้ปิดนะครับ แล้วเราก็เหยียบตรงนี้ นะครับเวลาเหยียบเอาเท้าเหยียบปุ๊บ นี่นะครับ ก็แบบไม่ต้องใช้มือสัมผัสนะครับ เข้ากับยุคสมัยนี้นะครับ เพื่อลดการเสี่ยง ไวรัสโควิดนะครับลดการสัมผัสด้วยมือ ก็ใช้เท้าเหยียบเอาเลยนะครับ ก็ทำด้วยวัสดุง่ายๆครับ ก็มีสปริงแล้วก็ เจาะรูตรง วาล์วเปิดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึง มาตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็จะมี ที่เหยียบนะครับข้างล่างที่เหยียบ ไม่ต้องใช้อะไรเลย ก็เป็นบานพับประตูนะครับ บานพับประตู เป็นบานพับประตู วางไว้แบบนี้